ปีตะหน่วยใหญ่ๆ สละโอ้โห ลูกใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม นี่สวนของพ่อลุงยัน เดี๋ยวท่านจะให้ความรู้กับการปลูกสละ ให้อันพี่น้องของญาติ
ครับผมดู ผมกำลังผสมกันนี่ครับ ลูกมันจะเป็นไปเรื่อยๆครับ มันจะออกมาแล้วตอนนี้
มาพี่นะค่ะเด้อมาฟังข้อมูลน้องพี่นะจ้า มาพี่นะจ้ามาเบิ่งสลัดทั้งพี่จ้า
ฟังขอบอล หรือจะเดินอ้อมก่อนถึงคุยก็ได้
เดินคุยเดินไปคุยไป
อ่าโอเค
อ่า มาพี่จ้าสลัดอยู่ทั้งพี่
เอามาจากสามพานครับผม
สวัสดีค่ะ ครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ พิกัดบ้านหนองกุงน้อย ตำบลโคกกระเบื้อง อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา มื้อนี้อยู่ในช่วงคณะเกษตร อำเภอบ้านเหลื่อม พาชาวบ้านเกษตรกรของช่อระกา หมู่บ้านทั้งเบิดเก้าหมู่บ้านมาเบิ่งงาน แล้วมาชมสวนของลุงสุริยันทานอกเนาะค่ะ สวนของเราผสมผสาน หลักๆก็มีกล้วยกะสละอินโดค่ะ ไปเบิ่งกะชมสวนนำกันเลยค่ะ
จ้า นี่ไงกล้วย มาจากหมู่บ้านก็ค่ะ ลืมถาม บ้าน สะ
โอ้ยไม่ลอยไม่ลอยจะปลูกหลังห้องน้ำก็ไม่เกิดทั้ง เอาปลูกกินของเนาะ เออก็ต้องปลูกที่ มันจะปลูกอยู่หลังห้องน้ำใครจะประกล้าศไปกินบ้าน อันนี้ก็เป็นข้อส่วนตัวนี่
ข้ออีสานเขียว จ้ะ
บ้านคูทองบ้านคูทอง
มีทุกอย่างค่ะเดินชมสวนได้ค่ะ
หัวปีก็ให้ไหม
ให้
ให้นี่ เดี๋ยวไปหัวบัวให้คนเขา
อยู่สำนักงานก็เยอะแยะอยู่ตัดไปตั้งถุงหนึ่งเมื่อวันก่อนจากสวน
มันมันเหี่ยวเลยอันนั้น
ไปเดินเดินชมสวนก่อนนะคะ
กี่วันก็ทุกนี้
ผมสวนก่อน
ไปพี่เจ้าพาเขาคนยางเข้าไป ไปเจ้าพาคนยางเข้าไปเดินชมสวนก่อนนะคะ
เอาเลย
หัวปีขอได้ไหมครับ ของหัวปี
พี่น้องบ้านเมืองเก็บมาเก็บ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ้านพิลานั่นแหละ
นี่ให้หมดเลย
เก็บมาแจกกินน้องลังเรา
โอ้ดีดี
ลงข้างล่างได้เลยนะครับผม
ปีตะหน่วยใหญ่ๆ สละโอ้โห ลูกใหญ่ๆเลยท่านผู้ชม นี่สวนของพ่อลุงยัน เดี๋ยวท่านจะให้ความรู้กับการปลูกสละ ให้อันพี่น้องของญาติ
ครับผมดู ผมกำลังผสมกันนี่ครับลูกมันจะเป็นไปเรื่อยๆครับมันจะออกมาแล้วตอนนี้
มาพี่นะค่ะเด้อมาฟังข้อมูลน้องพี่นะจ้า มาพี่นะจ้ามาเบิ่งสละทั้งพี่จ้า
หรือจะเดินอ้อมก่อนถึงคุยก็ได้
เดินคุยเดินไปคุยไป
อ่า มาพี่จ้าสละอยู่ทั้งพี่
เอามาจากสามพานครับผม เอ็มครับ
เดี๋ยวขยายเลยนี่ต้อง
เพราะเพราะเมล็ดครับต้องสั่งครับอันนี้ผมก็ทำมานี่ผมจะนี่แหละ
มาจ้ามาเอาความรู้กับสละมาทั้งพี่ เจ้าของสวนอยู่พี่จ้ามาพี่ มาพี่จ้า
อันไหนครับ
ขนุน
ขนุนนี่ ลุยเอาไปกิน เอาเลย เอาขนุนเอาไปกินเลยครับเอาไปเอาไปเลยครับผมไม่เอาไปเลยขนุนนี่
ไปโลด
โอ้ยโอ้ย สู้แล้วมาเลยโอ้ยมาเลยโอ้ย ไปกินเราแก้มแก้มขนุนไม่ตาย โอ้ย โอ้ยอย่าเอ่ยผักหลายสมุนแต่ไปหายเลย
เป็นตะย่านเนาะน้ำไหลจัง
จะเบิ่งของเขาบอที่เขาเปิดช่องไปน่ะ เออตี กดไลค์กดแชร์ให้บอ ตี
ไหนพ่อเจ้าของสวนอยู่ไหนอ่ะ
พ่อเจ้าของสวนมาให้ความรู้อันกับสลายอินโดหน่อยจ้า เชิญค่ะ
แกไปดูไอ้เจ้าต้นขนุน
กินต้องไหลกินตั้งแต่ของไว้
แกยังไม่ได้เลยมันดิบ
เดี๋ยวรวมตัวกันก่อน
แต่ผมขอเมล็ดคืน
กิน เดี๋ยวเชิญทางนี้ค่ะ มาพบเจ้าของสวนก่อน
เอาเลยครับ เอ๊ะ มันเป็นรสชาติแบบนี้
อุ้ยเปลือกมัน กินมั่งยังไม่ได้กินเลย อุ้ยแกให้น้ำเนี่ย ตายเลย
มาก่อนนะอยากได้เม็ดจังเม็ด
เดี๋ยวผมขอโฆษณานิดนึง
เขาขอเม็ด
นะครับที่บ้านผมบ้านผมบ้านเรายาวเรียกทุเรียน ทุเรียนไร้หนามทุเรียนไร้หนามครับของผมนี่นี่ทุเรียนไร้หนามนะ เอาได้ทุกเรื่องเลยนะยังยังยัง
เดี๋ยวมันมีหลายลูกอยู่ใครจะขึ้นแกะได้ไปฝากเกษตรแกะ นี่มันมีอยู่ขบวนนี่มันเอาเอาไม่ได้
นั่นเด้ลิงก็มาก็ให้ลิงขึ้นไปด้วย
ขึ้นนู่นนะเลยครับให้ขึ้นเลย
ให้ลิงขึ้นก็ไปไหน
เดี๋ยวให้เจ้าของสวน
ให้ความรู้เออ
ให้เจ้าของสวนแนะนำตัวแล้วก็แนะนำสวนนิดนึงนะคะวันนี้จริง ๆ โปรแกรมเรามีฝั่งนู้นนะแต่ว่าวันนี้มาทางนี้แล้วก็เลยว่าเป็นโอกาสดีเจ้าของสวนอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยพามาดูสละอินโดนะคะ เดี๋ยวให้เจ้าของสวนแนะนำตัวค่ะ
ครับสวัสดีครับกับผมนายสุริยันทานอกนะครับผม เจ้าของ เกษตรทฤษฎีใหม่อย่างไรคือ K
เค โอ เอส
เค โอ เอส นะครับผม เกษตร <coughs> ไอ้นี่เกษตรอินทรีย์ ที่มื้อนี้ผมมาเนี่ยครับผมก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอย่างเป็นเนื่องจาก สละผมเพิ่งปลูกเพิ่งจะได้ผล
ไอ้ขึ้น
ถ้า ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเป็นพืชเอาไปเป็นพืช เกษตรกรรม
ที่พ่อไว้ให้
จะเพาะขายให้แล้วเราจะได้เป็นกลุ่มก้อน เพื่อที่จะได้ขายให้กับตลาดเขา
เวลาส่งจะได้ส่งพร้อมกัน
ไอ้นี่มันก็ต้องขอบคุณเกษตร
เฮ็ดมาจากปีแล้วค่ะ
ที่อำเภอบ้านเหลื่อมนะครับเนี่ยที่ให้นะครับเนี่ยส่วนมากก็ต้องคิดถึงหัวหน้าวิชัยผู้ที่แกเคยคุกวุ่นอะไรมาอยู่ที่ประจำ
มาหาบ่อย
ครับมาหาบ่อยมานั่งคุยกันบ่อย อันนี้ก็ต้องขอบคุณ นะครับ แล้วก็ขอบคุณเกษตรอำเภอทุกๆท่านนะครับนะที่ให้เป็นกำลังใจให้กับสวนผมนะครับบางครั้งมันอาจจะ ยังไงล่ะดูแล้วก็
สวย
พอดูได้
อุดมสมบูรณ์
อยากจะให้พี่น้องทุกคน เอาไปเป็นอยากจะได้ว่าอยากจะปลูกอะไรแล้วเอาไปทำเป็นพืชเศรษฐกิจได้ครับผม มีมะม่วง มีกล้วย
อืม
แล้วก็มีสละเนาะกล้วยก็มีอยู่สองสายพันธุ์ตามที่มีใบมีมะลิอ่องกับปลาช่องอะไรวะสี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่
สละอินโดเฮ็ดมาจากปีแล้วจ้า
สละอินโด
ปลูกจากปี
ปีนี้เป็นปีที่สามครับผม
ได้ผลผลิต
ได้ผลผลิตให้ลูกตั้งแต่สองปีครึ่ง
อืม
เร็ว
โอเค
โลเท่าไรจ้ะ
ขายโลเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ผมขายในเน็ตก็โลละร้อยครับผม
อืม นอกเน็ตเท่าไหร่นอกเน็ตเท่าไหร่
นอกนอกเน็ตก็มากันเองก็มาเก็บไปเองประมาณสักแปดสิบนี่ก็ได้แล้ว
โอเค
คือให้กัน
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
คือถือว่าเรามาได้เยี่ยมสวนกันให้ความรู้
วันนี้มีให้ซื้อไหม
วันนี้ให้ชิมได้แต่ยังไม่มีครับผมขายไปเยอะ
ชิมอ่ะ
ต้องแจ้งไว้
ต้องสั่งจองครับผมอันนี้ผมบอกก่อนผม
ส่วนนี้ได้มาตรฐาน เค โอ เอส เนาะ เค โอ เอส มาตรฐานของโคราช
มาตรฐานครับ
แล้วได้ไปรับรองแล้วนะคะ
จะมีเม็ดจะมีเม็ดพอแล้วมีเบี้ยพอ
เออเราเอาน้ำเล้าได้จ้ะ
สั่งจอง แล้วก็พอผมเพาะแล้วก็ถือ
ค่อยมาเอาอืม
ก็อยู่อยู่ที่คุยกันครับผมไม่มีไม่ยากครับผม
อยู่ที่คุยกัน
หลังไม้หลัง
หลังไม้อย่าไปคุยกันอย่างนั้นถ้าถูกใจคุยกันแล้วเราจะทำยังไงก็ได้ครับแต่อย่างต่ำไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าแน่นอน แต่ผมเป็นคนไปซื้อมา ก็ทางพี่สาวผมนะครับเป็นคนไปซื้อผมพาไปซื้อซื้อมาเขามาให้ผมปลูกผมก็มาปลูกไว้นี่ก็ ต้นละห้าสิบบาทนะครับผมซื้อมา
อืม
ต้นละห้าสิบบาท แล้วใครอยากจะไปดูสวนอะไรอีกนะครับ อาจจะดูพวกกระท้อนอะไรอยากจะเป็นดูเป็นพืช เกษตรกรรมนะครับผมก็ไปดูแล้วก็มาคุยกันเราจะทำยังไงอยากจะรวมกันเป็นกลุ่มก้อน
คอยติดต่อมาอีกทีนึงอีกทีนึง
แต่ว่าผมเนี่ยเป็นเป็นเกษตรหน้าใหม่นะครับผมว่าเพิ่งมาอยู่ที่บ้านเรานี่แปดปีพูดกันตรงๆนะผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่
แกเป็นคนบ้านไหนล่ะ
ผม
บ้านนี่แหละ
ครับแต่ว่าผมไป
อืม
ครับผมไปทำธุรกิจผมเพิ่งเบื่อผมก็เลยไปอยู่บ้าน ยังไม่รู้อะไรหรอกก็มาแนะนำผมบ้างครับบางทีอย่างเกษตรผมก็เอาใจ
แลกเปลี่ยนกันไปนะ
แลกเปลี่ยนกันนะ
จ้า
อันไหนที่ผมพูดแล้ว ไม่ถูกต้องเลยอันนี้ผมก็ต้องขอ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับบางครั้งเราไม่ได้เตรียมพร้อม ถ้าหากใครมีข้อสงสัย
ถามได้
อยากจะสอบถาม
อืม
ถามผมได้ครับผม
โอเค
เอาที่ดีกว่า
ขอเบอร์เจ้าเจ้าให้เพิ่นไว้อ่า บอกเจ้ากดเบอร์
เบอร์นะ
อ่า
เอาก็เกษตรเนื้อง่ายดี
อ่า
เกษตรมีไหม
กดเหรอกดดิ
กดบอกบอกคนเลย
ศูนย์แปดหก
อ่า
สามสี่แปด
สามสี่แปด
หนึ่งศูนย์สามหก
หนึ่งศูนย์สามหก
ครับผม
อยากได้อิสโลก็โทรมาเลย อยากได้อะไรก็โทรมาอ่า
ครับผมก็มาดูมาปรึกษามาคุยกันครับผม
เดี๋ยวแชร์ต่อให้กี่
ครับมาดูกันว่านี่คือ
จ้ะโอเค
ก็ต้องฝากเกษตรเราด้วยเผื่อว่ามีใครอยากจะทำธุรกิจเอกเกษตร
อืม
ตัวนี้ครับเอาไปปลูกก็มาปรึกษานะครับแล้วเราจะเอาเพาะพันธุ์ยังไง มันสมัยนี้มันไม่
เออ
ไม่ลดตลาดแน่นอนอยู่ที่เราจะทำกันไหมผมดูแล้ว
แรงน้ำไหมคะ ต้องการน้ำเยอะไหม
นะน้ำนี่ก็ไม่มากครับไม่มากเท่าไหร่
ตัวนี้อะนะ
แต่ก็อย่าให้ขาด
อ่า อืม
ดูได้ครับอยู่เนี่ยมันมีอยู่สองสาม
เดี๋ยวเชิญชมสวน
เอาเชิญเลยครับผม
เดี๋ยวเจ้าของสวนพาชมเลยค่ะ
เอาชมเลยครับขบวนเลยครับไปเลย มาเชิญครับผม
จะจะเบิ้งสละบ่ทั้งนี้คือกล้วยมีแตะกล้วยสสภาพเพิ่นเบิ้งสละคือจะเบิ้งหยังจะสิพาส้มหยังเราเอาไป
อ้อมผลไม้
อ่า
ไอ้นี่ผมปลูกไอ้นี่ผมปลูกแล้วนะครับไอ้นี่ผมปลูกอินทผลัมครับเต็มแล้วนี่
อ๋ออินทผลัม
ครับผมผมจะปลูกอินทผลัมต้นไม้ผมเพิ่งปลูกครับผม ครับผม ครับผมปลูกแล้ว อ่ะ
ต้องจองที่แกขอเม็ดนะถ้าใครกินแกจะไปเพาะ ใช่แกจะเอาเพาะ
เม็ดเนี่ยคือผมจะเอาไว้เพาะครับผมผมไม่ได้เอาอะไร
เดี๋ยวเดินอ้อมสวนถ้ามี
เดินอ้อมสวน อันนี้มันมันมันเละแล้วเหรอลุง
นี่มันเน่า
มันแตกเลยเนี่ย
ทีนี้ใครอยากจะดูหอยก็เยอะนะครับหอยแถวนี้กินได้มีหอยทุกหอยนะ
หอยจูบเนี่ย
ทั้งหอยจูบหอยโขงหอยอะไรมีเต็มครับอยู่ทั้งหมดผมเอาขนม
ยกต้นกล้วยก็คือหอยเต็ม
นี่ครับขนมครับผมปลูกมาสามปีแล้วกันได้ลูกแล้ว
จ้าจ้า
สามปีโอ้
ครับผมสามปี
ก็ได้กินแนว
มีแต่ลูกใหญ่ๆเออ
แล้วเอา
กินแนวแล้วแนวอะไรนี่
แนวเม็ดครับ ผมก็ไม่รู้มาหลายพันผมเอามาเลี้ยงปลูกคือตอนผมมาผมไม่ต้องการที่จะทำตัวนี้ ผมเห็นเขาทำผมก็เลยปลูกไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนแรกปลูกไว้ติดบ้าน
ปลูกไว้แล้วไม่ได้ผล ครับผม เป็นเมล็ดครับผมแต่ว่าถ้าหากเมล็ดแล้วปลูกแล้วต้องตัดยอดด้วยนะ
นั่นแล้วตัดยอดให้มัน
ถ้าไม่ไม่ตัดยอดไม่ได้ไม่ไม่ไม่ให้ลูก อันนี้อีกพันหนึ่งเลยครับอันนี้เป็นของสุมาลีอันนั้นเป็นลาอินโด ช่วงชุดนี้ยังไม่ทันออกครับกำลัง
มีผสมผสานกันที่หลายอย่าง อืม
เป็นหนัง
เนื้อที่ควบคุมอยู่ที่ทำเกษตรผสมผสานกี่ไร่คะ
สองไร่ครึ่งครับผม
สองไร่ครึ่ง
ครับสองไร่ครึ่งครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะ
น้อยโนง
น้อยนง
ครับผม
นี่น้อยนงนี่
ครับผมน้อยโนงน้อยโนง น้อยโนงน้อยนาครับผม ให้เดินอ้อมไม่ถึงอ้อมลงไปในสวนโน้นสวนโน้นผมไม่ทันเข้าไปผมเดินข้างบนผมขี้เกียจเข้าลงข้างล่าง
มา ร่มรื่นดีของเราร่มรื่นครับ
อันนี้ที่ผมทำนี้ผมเอาไว้เดินออกกำลังกายผมว่าผมไปจะออกกำลังกายเล่นครับ ตอนเย็นๆเช้ากินกาแฟก็เดิน
เป็นสวนที่ร่มรื่นที่เป็นตามมาเล่นเล่นจำโมมี่ดีครับ
อ้าวเนี่ยมะม่วงครับผมใครจะไปทำจิ้มน้ำพริกครับผมเนี่ยมะม่วง
นี่ก็มีลูกอันไหนจ่ากินหน่อยอ้วน
น่าจะเป็นทองดำครับผม
โอ้แม่ทองดำเนี่ยมันเยอะ
ครับผมทองดำครับทองดำ
ม่วงทองดำ
ผู้เสียหายพันทองดำครับอันนี้เป็นพันที่หลักมาก
เพิ่นคือประมาณจะเทีย
ผู้ใด
คุณหมอสักดี
หมอรักนะ
หมอรักกับหมอหมออะไร
เดี๋ยวไปแล้ว
คุยกันเออแม่น
คุยยังคุย
คุยแล้ว
บอกมาโทรย้ำ
จ้า
นั่นบักโอนั่นไหนนั่นบักโอ
ร่มรื่นดีปะ
ขนุนบ้านนี่เขาไม่มียางเด้อ
ใช่ใช่บ้านบ้านละกายางมันหลาย
จังหวะเป็นไฟเนาะมันล้อเป็นก็พูดเป็นเนาะ
เอาดึงมาได้ครับไปชิม เก็บได้ครับเก็บได้กับท้อนครับ เดี๋ยวใครจะเดินก็มีด้วยสวนตลาดก็เต็มนะครับข้างล่างนะครับคุยได้ครับผม
เจ้าก็ใครนี่น่ะ
ฉันใจดีฉันแจก
ถ้าภาษาไทยก็สละ
อ้าวใครว่ามันมันไม่ติดมันติดอยู่เด้อเอาดึงให้
มียางกันเด้อนี่นะ
น้องเอา
เขาบอกว่าลูกโก
คือยางมันคือมันเป็นพันธุ์มัน
เออทำมันเอาเม็ดไปปลูกเอาเม็ดไว้แกเป็นสุภาพบุรุษดูปิดมืดแก
นี่เด้ฉันฉีกไปเลยนี่นะ
เออนี่
ฉันฉีกไปเลยเด้นี่อ้าว
เร็ว
มันอุ้ย
ไม่ยอมฉีกเลยเขาเนาะ
นี่อ่าต้อง
เคยมันใครมันมันนี่
ต้องฉีกกินเลย ลูกไก่ต้มปูน่ะจะไม่เห็นนี่จริงเอาอย่างนั้นน่ะ
เขาให้เจ้าของเจ้าของให้เอง
เจ้าของเป็นมาตรฐานนี่ยางติด
บัวถามเจ๊ด้วย ป้าเจ๊บอกให้เอง เดี๋ยวช่วยไป
มันเด้นี่เด้
ผมบอกว่าถ่ายรูปถ่ายเที่ยวกี้เขาบอกว่าเอาไปลูกไป
เขาให้เอาเม็ดไว้นี่ เอาเม็ดนี่นะ สามเม็ด
มันอยู่ไหนที่
เหนื่อยเลยนี่เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยยังไง โอ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่บ้านพี่อดยาง
ถ้าเป็นมาตรฐานได้กินครับ
เดี๋ยวเราอาจารย์กินนี่ยิ้มแค่นี้ข่าวกลางวันได้นี่นะ
อ๋อเหมือนจะข่าวละกาอีกทีไหมนี่
มามาเอาผมอยู่ข้างหลังดีกว่า
ข้างหน้าเลยข้างหน้าอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าเลย
มันอยู่ข้างหน้าบางมุก
ตัวเล็กมา
ตัวเล็กข้างหน้าเอาตัวเล็กๆคุยเกียร์ไม่ข้างหน้า
อ้าว
ผมยอมอีกอ่ะผมยอมจากเกียร์
จ้า แม่แม่ไปฝั่งนี้
ยังทางก็ได้ดอก
ผู้ใดจะได้แบบนี้มาฝั่งนี้เลยค่ะมาฝั่งนี้หน่อย
ต้องถอดแมสไหม
ไม่ต้องไม่ต้องยกป้ายขึ้นฝั่งระเบียบโอเคโอเคโอเคแล้วค่ะ
ยกโป้ไหมล่ะ
เดี๋ยวยกโป้เลย
ยิ้มยกโป้ยกโป้
หนึ่ง สองสาม อ่ะยกยกโป้งหน่อยยกลายหนึ่งสองสาม
กดไลค์ให้หน่อย
อีกกล้องหนึ่งอุ้ยทำไมไม่เห็น
ระวัง
เดี๋ยวส่งให้ก็ได้ เดี๋ยวส่งให้ได้แล้วค่ะโอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์
ทั้ง
วันไหนก็เชิญมาครับมีอะไรก็มาดูครับผม
ท่านผู้ชมจ๋าคลิปเยี่ยมสวนของมื้อนี้ก็คือจบไปแล้วเนาะค่ะเนาะของลุงสุริยันทานอกก็จบไปแล้วค่ะ ต่อไปสิพาไปสวนของคุณอุไรวรรณค่ะ ท่านผู้ชมจ๋าไปต่อกันเลยค่ะ ไปนำกันเลยค่ะมื้อนี้แม่ปอปาก็พอแค่นี้ก่อนมื้อหน้า
มามาแล้วไป
ค่อยเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้แม่ปอปาในเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กันจ้า
ไป เออเล็บข่อยสิออกแล้ว